สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอมี่เพชรยนต์นะคะวันนี้เอมี่อยู่ที่เพชรยนต์สาขาใหญ่นะคะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเลยนะคะเลขไมล์เนี่ยสุดพิเศษมากๆเลยนะคะวิ่งอยู่ 28,000 โลนะคะไมล์น้อยมากๆเลยนะคะเป็น Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะปี 2017 สีดำไมล์ 28,000 โลนะคะรถไม่เคยดมแก๊สรถไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้าย ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอน 100%ค่ะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามานะบอกเลยว่าไมล์ 28,000 โลเนี่ยนานๆจะมีเข้ามาหาเราทีหนึ่งนะคะคุณลูกค้าค่ะ ใครที่ตามหาอยากได้รถไมล์น้อยนะคะ ให้ชมคลิปนี้เลยนะ ใครไวใครได้แน่นอนค่ะตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าเซลล์ที่บริษัทเพชรยนต์แตกตื่นกันมากเลยนะคะ เพราะว่ารถอัลติสไมล์ 28,000 เนี่ยเพิ่งเข้ามา 1 คันนะคะคันนี้ราคาตั้งขายนะคะ 489,000 บาทค่ะ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาเมื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเอมมี่พาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไปไล่ชมไล่ดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวคันนี้นะคะเป็นรถโตโยต้าอัลติสสีดำนะคะ สีดำสีเดิมแท้โรงงานนะคะ ประวัติชนหนักไม่มีประวัติพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนค่ะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ว่าเป็นไมล์เดิมไมล์แท้หรือเปล่าตรวจสอบได้เลยที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศค่ะนะคะคันนี้นะไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกับตัวไฟ LED 4 ดวงด้วยกันนะคะสำหรับตัว Minor Change ปี 17 นะคะจะได้ไฟ LED ด้านหน้าถึง 4 ดวงด้วยกันค่ะ นะในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆนะคะคันนี้ กระจังหน้าด้านล่างสีดำนะคะตัดกับสีเดียวกับทางตัวรถเลยค่อนข้างดูสวยลงตัวมากๆค่ะ ป้ายทะเบียน 6กไก่สเสือ 9318 กรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะคันนี้นะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนค่ะนะคะใครที่ชอบอยากได้อยากโดนรีบเลยนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79 เท่านั้นค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานสี two-tone สภาพดีนะคะแม็กสวยงามมากๆพร้อมยางปี 2022 เลยทั้ง 4 เส้นนะคะนี่เลย ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นค่ะ นะคะ ช่วงล่างดีมากๆบอกเลยนะคันนี้ช่วงล่างดีมากๆนิ่งมากๆคันนี้นะคะสีดำสวยๆนะคะใครที่ชอบรถสีดำนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะไมล์ 28,000 โลเท่านั้นนะคะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะคันนี้นะมีฟิล์มติดมาแล้วรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ40รอบคันเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ในส่วนของตัวกุญแจรถนะคะคันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะคันนี้มีให้2ดอกนะคะก็มีทั้งกุญแจตัวจริงแล้วก็กุญแจสำรองค่ะ ในส่วนของตัวด้านในเนี่ยค่ะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะสวยงามมากๆเลยตัดกับตัวด้านในสีเบจค่อนข้าง ดูดีนะคะเบาะหนังสีเบจนะคะนี่เบาะสภาพแรกเข้านะคะนี่คือสภาพแรกเข้าเลยเบาะเดิมแท้โรงงานแน่นอน 100% ค่ะเบาะสวยนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเบาะไม่ขาดไม่ยับนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะคันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ3ก้านทรงสปอร์ตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะแป๊บนึงพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ3ก้านทรงสปอร์ตนะคะพวงมาลัยไม่สึก นะพวงมาลัยไม่สึกสวยๆเลยนะพร้อม multifunction ค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ นะคะสวยงามนะคะบอกเลยนะว่าสวยงาม มากๆนะคะในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคันนี้เป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุค่ะในส่วนของตัวเครื่อง Air นะคะคันนี้เป็น Air Analog ปรับมือนะคะเครื่องเสียงนะคะสามารถใช้ในส่วนของตัว AUX แล้วก็ USB ได้เลยนะคะ เกียร์นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะคุณลูกค้าขาบอกเลยโอ้ยเกียร์ใหม่มากๆนะคะพลาสติกเกียร์ยังไม่แกะเลยค่ะ นะคะใครที่ชอบบอกเลยนะว่าขอกระซิบแป๊บนึงนะ รีบเลยนะคะเพราะว่าเซลล์ที่บริษัทเรา40คนนะคะแตกตื่นทุกคนเลยนะเอาติดเข้ามาใหม่ 20,000 นะคะ นี่เลยค่ะในส่วนของตัว ที่พักแขนนะคะที่เก็บสัมภาระนะคะมีให้เรียบร้อย ที่เก็บ แก้วน้ำนะคะที่วางแก้วน้ำมีให้2ช่องด้วยกัน2แก้วด้วยกันค่ะ นะคะในส่วนของตัวที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะจะอยู่ใต้พวงมาลัยคนขับค่ะแล้วก็ที่เปิดฝาท้ายนะคะจะอยู่ใต้เบาะคนขับติดกันจะเป็นที่เปิดถังน้ำมันค่ะ กระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ นี่เลย ในส่วนของตัวที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังสำหรับตัว Toyota Altis Minor Change ปี 17 นะคะจะได้เพิ่มมาจากตัว Minor Change เก่านั่นเองค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เสียบ USB ด้านหลังนะคะให้สำหรับผู้โดยสารนะคะถึง2หัวด้วยกันนะคะนี่เลย นะคะ ก็กว้างนะโหยเบาะด้านหลังคือดีมากๆนะคะเบาะด้านหลังดีมากๆจริงๆนะเบาะด้านหลังคือแบบดี คือดีเลย นะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะที่เก็บสัมภาระสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะก็ค่อนข้างกว้าง นะคะไม่เคยติดแก๊สแน่นอนค่ะดูจากร่องรอยด้านหลังได้เลย ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้กับลูกค้าครบนะคะไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยนะ น็อตฝาท้ายนะคะไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวค่ะ นี่เลยสวยๆแน่นอนคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆเลย Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 17 สีดำไมล์ 28,000 โลนะคะในส่วนตัวไฟท้ายนะคะคันนี้นะเป็นไฟท้าย LED ตัดด้วยโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยนะคะพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ Corolla Altis 1.6G นะคะโครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ นะคะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าไมล์แท้หรือเปล่า 28,000 โลเป็นไปได้ยังไงนะคะบอกเลยว่าเป็นไปได้แล้วค่ะนะคะ50 คันจะมีสัก1คันนะคะสำหรับตัวอัลติสไมล์ 20,000 อย่างนี้นะคะบอกเลยว่านานๆถึงจะมีเข้ามานะคะแล้วแต่ละครั้งที่มีเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าเข้ามาในบริษัทเราไม่เกิน2วันค่ะติดจองแน่นอนนะคะ ถ้าชอบไม่ต้องลังเลนะคะลังเลคุณพลาดโอกาสแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีสเปครถอย่างนี้เข้ามาอีกเมื่อไหร่นะคะ ต่างจังหวัดนะคะออกรถได้เลยนะเรามี marketing วิ่งเซ็นถึงที่เลยทุกจังหวัดนะคะ ในส่วนของตัวน้ำมันนะคะคันนี้เติมน้ำมัน E85 9195 ค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะมาเดี๋ยวพาลูกค้าไปชมดูเลขไมล์ด้านในสักครู่หนึ่งดีกว่า นะคะก่อนที่จะชมห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวไปชมเลขไมล์กันก่อนสำหรับตัวอัลติสคันนี้ เมื่อกี้ลืมให้ดูเลขไมล์ อึ๊บ มาค่ะนี่เลยนะคะไมล์วิ่งอยู่ 28,000 นะคะ 28,900 กิโลนะคะไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะคันนี้ 100% ค่ะนะคะไม่มีการกอกับไมล์ไม่มีแน่นอนนะคะรับประกันได้เลยนะ มาชมห้องเครื่องกันต่อนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้ นี่น่าจะเป็นแบบรอยคราบนะคะรอยคราบแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะแค่ใช้น้ำนะขัดก็ออกนะคะ อึ๊บ นี่เลยเครื่องยนต์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็สภาพจะประมาณนี้เลยนะฝุ่นก็จะอาจจะมีเกะกังบ้างเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi ของ Toyota นะคะ แต้มสีโรงงานสวยๆอยู่ครบทุกจุดค่ะนะคะหม้อน้ำเดิมโรงงาน น็อตเบ้าโช้คนะคะไม่เคยขยับไม่เคยถูกชนแน่นอนตรงนี้นะคะลูกค้าดูได้เลย น็อตฝากระโปรงนะคะสวยๆนะคะนี่เลย สวยๆนะคะคันนี้น็อตฝากระโปรงสวยๆจริงๆค่ะ คานหน้าคานเดิมโรงงานแน่นอน 100% นะคะ แบตเตอรี่ใหม่นะคะแล้วก็ของเหลวต่างๆทุกอย่างเราถ่ายให้หมดนะคะไม่ต้องห่วง น็อตเบ้าโช้คสวยนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยน็อตฝากระโปรงก็สวยทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกัน นะคะแผ่นกันความร้อนโรงงานนะคะยังคงสภาพเดิมนะไม่มีขึ้นราแน่นอนนะคะตามไมล์เลยนะ 28,000 โลนะคะ สติกเกอร์ตามมกนะคะจากโรงงานอ่ะดูฝากระโปรงหน้าก่อนดีกว่านะคะเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะสวยคมทุกจุดเลยนะคะไม่มีร่องรอยการแบบ ชนนะคะไม่มีจุดไหนที่เม็ดอาร์คหายไปนะคะ สวยงามมากๆจริงๆนะคะเดี๋ยวเราปรับสภาพ สวยกว่านี้แน่นอน อัลติสคันนี้นะคะ 1.6G ปี 2017 เลขไมล์ 28,900 กิโลนะคะกับราคาตั้งขาย 489,000 บาทนะคะรถเพิ่งเข้ามาใครที่สนใจนะอย่ารอช้าเลยนะคะสำหรับ FC ทุกท่านที่ชมคลิปนี้อยู่อยากได้ต้องรีบจัดนะคะบอกเลยว่าถ้าไม่ทันรอบนี้ไม่รู้จะมีมาอีกเมื่อไหร่นะคะสำหรับตัวอัลติส 1.6G ไมล์ 20,000 นะคะตรวจสอบไมล์ได้เลยนะคะสามารถขอเลขตัวรถนะคะไปติดต่อศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะเช็คได้เลยนะว่าคันนี้เข้าศูนย์ครั้งล่าสุดที่ไมล์เท่าไหร่นะคะ รถเดิมไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีแน่นอน 100% ค่ะคันนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้ทุกจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานออกตก เรามีทีมงาน marketing นะคะเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ทุกที่ทุกจังหวัดฟรีนะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางแน่นอนตรงนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บลูกค้ามารับได้เลยที่บริษัทค่ะหรือไม่ว่าเรามีบริการส่งรถสไลด์ถึงที่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ